ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะไปทำอะไรกันดี วันนี้น้องชิบะก็อยู่กับเกม ROV ทุกคนเห็นอะไรไหม น้องจะเล่นอลิสป่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตำแหน่งป่าจะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนแต่เราไปดูมา ซึ่งจะเล่นง่ายจริงหรือเปล่าไปดูกันเลย ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันหรือเปล่า โทษทีนะคะพอดีว่าช่วงนี้ น้องชิบะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย พอดีว่าติดเพื่อนค่ะติดเพื่อน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็รอเข้าเกมก่อนค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม ROV เรียบร้อยทุกคนก็อยู่ในเกมตั้งนานไม่ใช่หรอ เกิดมาเข้าเกมมาแล้ว น้องอลิสก็จะไปฟาร์มนะครับ carry อยู่ยากหน่อยนะ พอดี support ก็ต้องมาช่วยฉันฟาร์มนะ เฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่าตัวเองเป็นป่านี่หว่า เอาขายของพี่เตียบพิงแป๊บ เอาลืมไปตัวเองเป็นป่า โอเค เคลียร์ได้ เราดูก่อน โอเค support เราออกของ support เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องล้าตังค์เราฟาร์มไปเลยทุกคนอลิสนั้นฟาร์มไวอยู่แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าตำแหน่งป่าได้ง่ายขึ้นมาดูกันว่าอลิสจะล้วงใครได้หรือเปล่า ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคนต้นเกมก็แบบนี้แหละป่าก็ต้องฟาร์มเฮ้ยทีมเราเปิด first ได้ถือว่าสวยเลยโอเคฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเคลียร์กลางต้องมี support อยู่เคียงข้างอะทุกคนไม่งั้นเราไม่เหลือฟาร์มไปเรื่อยๆเลยปึ๊บโอเค ไปต่อไปฟาร์ม buff แดง ฟาร์มต่อไปทุกคน เราอยากฟาร์ม buff แดงก่อนนะแต่ฟาร์มก่อนแหละฟาร์มอ้าวสรุปเขาจบบนจบล่างนะเราไม่รู้เลยด้านติดแล้ว โอเคได้ของแล้วก็ออกของรองเท้าต่ออันนี้เราเอาเซตเวทโคตรแรงมาครับเรียกว่าเวทโคตรแรงเพราะว่าชื่อเซตเป็นอย่างนี้โอเคเห็นอะไรนั่นปะเราเจอเราเจอปลาไหลไฟฟ้าตันเฮ้ยอาตยากันมันชีดมันชีดมันเอ้ยเกือบแตกแล้วว่ะฉันอยากฆ่าอยู่ไหนวะหายไปไหนอยู่นั่นไงเกือบแตกแล้วว่ะเอ้ยเอ้ยอเลนป่าของเขาอ่ะของเขาอเลนป่าครับของเขาอเลนป่า ก็ฟาร์มไปเรื่อยเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มสิ เราก็จะไปล้วงปลาไหลนะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาไหลจะอันติเอา เอ้าไม่เปิด ulti ใส่แล้วเลย ไม่ support เราตายแล้ว support เราตายแล้ว แต่ carry เรายังรอดอยู่ถือว่าโอเค เอามันกลับบ้านไปแล้ว โอ้ยโหโห นี่มัน carry ยอดนักซิ่งนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อีกนิดเดียวเองจะแตกแล้วแวนน่ะ โอ้เสียดายเอ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรนี่เนี่ย โอเค ฝั่งเขา อาเลนฝั่งเขาบอกเอ้ยตนเปิดแบบฝั่งอาเลนฝั่งเขาบอกว่าให้แม่กลับบ้านเถอะ จัดการมันจัดการมันมันไปไล่กับกระรอกแล้ว ถ้ามันเสียกระรอกถือว่าสวยเลย แต่ถ้าเราฆ่ามันได้ถือว่าดีเหมือนกัน อย่าล้านนะ อย่า เอา support last kill น้องอลิสอยากได้ kill ไม่ใช่อยากช่วย อึ๊บอุ้ยอุ้ยเอาตีผิดตัว เอาเอ้ยจะตี buff ฟ้า โอ้ยช่างมันก็ตีสองตัวในทีแล้วกันเนาะ โอ้อะไรเนี่ย งงหมดแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยทุกคน ฮึบ อย่ารีเลือดนะ อีฟาร์มตั้งนานอย่ารีเลือด อย่ารีเลือดนะ โอเค โอเค เออ ฟาร์มไป เอ้ยเอ้ยเอา โอ้ย ต้องใช้ ulti ทุกคน ulti แล้วแมนฟาร์มไม่ทัน ฟาร์มไปจนเพื่อนก็ไม่ทัน โอเค ทีมเราได้มังกรทองก็ถือว่ายังดี เอ้ยเอ้ยอเลนอเลนจะทำอะไรอ่ะ อย่าทำ mage เรา อย่าทำ mage เรา ชี้ เอ้า ชี้ตายไม่นะ อย่าทำ mage เราไง จัดการมันฉีดมันฉีดมันเลยฉีดมันเอ้ย ulti เป็นโอ้ย เสีย ulti เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยชิบหายมันไงวะอึ๊บ เมรีบหนีไปอาตยา buff แดงยังไม่หายถือว่ายังดี ฟาร์มไปเรื่อยทุกคน อุ้ยกลางจะมีไฟอีกแล้วเหรอเอ้ยอย่าละอย่าล้านนะ โอเค อุ้ยอลิสเกือบตาย อลิสจะตายแล้ว ตอนนี้เราก็มาช่วย fighter เคลียร์ creep นะครับมาช่วยเคลียร์ creep มาช่วยเคลียร์ creep โอเค ได้ของฟาร์มใหญ่อันใหญ่ละ ต่อไปนี้เราก็จะไปกลางกัน ก็ออก ตอนนี้ก็จะออก Blue Stick ก่อนค่ะ เอา อะไรดี อึ๊บ โอเค อยากได้ลิเลียแต่ว่า damage เราแรงไม่พอ เฮ้ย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 ข้างล่างมี fight รีบไป fight ก่อน เอาอันติดผิดทางชิบหาย ชิบหายติดผิดทางอย่างน้อยเราก็ขออาเลน เย้ได้อาเลนเอ้ยมันมาเติม เอามันให้ไหว เพิ่มความเร็วแล้วฝากจัดการด้วย ไม่แตกอ่ะ เอา dark เลยเปิดโอเคตี dark อย่า dark อย่าตีแล้วนะ อย่าตีเอ้ยเอา dark เอาก่อนเลยเดี๋ยวโซนให้ โอเค มาเคลียร์กลางครับทุกคนเป็นป่าก็ต้องเคลียร์กลาง ตันได้อุ้ยกลับแตกกลับไปเคลียร์ เอ้ยพี่กลับไปดิกลับไป เอ้ยไม่ใช่กลับไปตี buff ฟ้าก่อนครับ อย่ามีไฟนะตี buff ฟ้าอยู่ เอ้าล่างแตกไอ้ล่างแตกเพื่อนเราแตกเดี๋ยวอยู่เลนล่าง โอเคปึ๊บ ตีไปเอาเทวอาณาเจ้านี่เหรอเอาไปเลยตันให้ ตีไป เอ้ยข้างล่างมีไฟอีกแล้วเหรออย่าเพิ่งมีไฟดิ ขอแดงก่อน อยากได้ลีเลีย ตอนนี้ยังไม่ได้ไปล้วงใครเลยอ่ะตอนนี้ไม่ได้ไปล้วงใครเลยเป็นป่าก็ต้องไปล้วงปะ ล้วงไว้ไม่ได้ อุ้ย เลนล่างอยากเลนล่างอะไรน่าตายมากเลยอ่ะ ไป อย่างน้อยเราก็ขอได้ศพอาเลนก่อนที่เราจะแตกเอ้ยอาเลนแตกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เอาอาญาได้แหละไออาญามันแปลงร่างไปแล้ว ฮึบ โอเคไปอาญามานี่จะหนีไปไหนแกไม่รอดหรอกนะชี้ดักมันไว้ ชี้ดักมันไว้ ชี้จัดการมัน กลับไปเร็ว มาฟาร์มแดงต่อหวังว่าจะไม่โดนแดงฆ่า ทำไมถ้าถามว่าป่าไม่ object เธอคิดว่าอลิสป่าอย่างนี้จะเอา object ได้หรอ นอกจากไม่มีเพื่อนมาแทงเนี่ยอลิสคงแตกก่อนมั้ง ตอนนี้อลิสก็ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าไม่มีอะไรเพราะว่าป่าต้องฟาร์มเอ้ยนี่เรายังไม่แจกอีกเหรอเนี่ย เราเป็นคนเดียวในทีมที่ยังไม่แจกครับทุกคน เหมือนเลนล่างเมื่อกี้เราเห็นใน minimap มันเลนล่างมีไฟหายละ ไปช่วยเคลียร์มังกรดีกว่า มาช่วยเคลียร์แล้ว ฮึบ อ้าวฉีตายอีกแล้ว อุ๊ยอุ๊ย แย่ ได้ มังกรทองมาแล้ว กลับบ้านก่อนจะแตกละ เรามีภารกิจคือเราห้ามตายในวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิในเกมนี้คือแบบมันมาสวยแล้วไงเราไม่ตายอ่ะ เราไม่ตายแล้วไงเนี่ยแต่ว่าเราเงินไม่นำอ่ะทำไมอ่ะ อาจจะย่างเงินนำเรา เอ้ยไม่กลางเทลยาโอ้ยเทลไม่ใช่แท้งเทลเธอไม่ใช่แท้งนะ เทลเธอเป็น carry ไม่ใช่แท้งแวน แวนเกือบแตกแล้วทุกคนโอ้ยแวนเสีย flicker บอกแล้วเราแรงโคตรๆไป จัดต้นไม้ของพ่อจัดความจัดการแวนให้ด้วย อึ๊บอึ๊บ ฮึบอุ๊ยได้คิว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาเลนเจ้าเราอะ อาเลนคิดจะรอด นี่ ฮึบ เอ้ยถ่ายเอา skill เอา skill ทำไมอะ เอ้ยเอ้ยอะไรกับแต่แล้วมา skill เอ้ยถ่ายเอา skill ทำไมอะเฮ้ย ชิบหายแล้วกู ถึง อุ้ยต้นไม้ของพ่อถ่ายออก skill เราทำไมเนี่ยเราผิดอะไรหรอ ไม่ปาดักหรอก โอ้ยหัวจะปวดกับ support คนนี้ คือถ้าเมื่อกี้เขาไม่ผลักออกเราคงได้เลนไปแล้ว ป่าไปเรื่อยๆทุกคน คือตอนนี้คือเรางงที่สุดคือ ยังไม่มีคนในทีมด่าเราหรอ ไม่มีคนในทีมด่าเราเลยเล่นเราโอภาษาเอาอาริป่ามาเนี่ยเอามาเกียนฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ฝั่งข้ามฝั่งเราดิ ลิเลียกับแตกลิเลียหนีไปได้แล้วอุ้ยรอของครบก่อน แตกแน่ ฝั่งเขาได้นะฝั่งเขาได้นะฆ่าอาเลนให้ได้อย่าให้มันคุมกำเนิด โอเคโอเคโอเคนะอาเลนน่าจะตายไปแล้วโอเค มาไม่ทันเหรอเนี่ยแวดโอ้ยชิบหายมาจากไหนวะมึงมาจากไหนน่ะมึงมาจากไหนโอ้ย ยังไม่ตายเมื่อกี้ skill หนึ่งไปใส่แวนทำไมวะไม่ skill หนึ่งใส่ลิเลียเนี่ย ตอนนี้รู้จักอลิสวิ่งมาราธอน อะไรบอกสกอร์สวยสกอร์สวยจริง4-4-4ทำไมไม่เป็น5-5-5ไปเลยอะ ทำไมต้องเงียบด้วยอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เกมก็เราเกมนำหรือเปล่าเกมนำแหละ ดูจากสกอร์ที่เรานำครับทุกคนไม่ได้นำโด่งนะ ทุกคนเห็นไหมอาริสยังไม่แตก เย่แวนแตกแล้วฝั่งเธอไม่มีตัวตีป้อมแล้วจ้า ล่อออกมา มันมีโล่อาญาโอ้ยเข้าทำไมวะออกมา ได้คิว เฮ้ยเข้าหลัง มีคนเข้าหลัง เฮ้ยเทลระวังตายเทลระวัง อีอุ้ยอ๋อไม่ได้คิวอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ได้คิวลิเลีย ไปดีกว่า ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะกลับบ้าน แกลัดคิวฉันไปเยอะแล้วนะ ไปดีกว่าไปเอาแดง ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคน ฟาร์มแบบ ถ้าของครบไอ้เปลี่ยนเป็นเรื่องวะถ้าของครบนะแวนฝั่งเขามีร้องกรีดอ่ะ เฮ้ยเทล เฮ้ยไม่เทลตายแล้วเธอฆ่าเทลฉัน เธอโดนแน่ เธอโดนแน่หายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ชิบหายกูไม่เจอใครกูจะไปเจอ ไอ้โดนช็อตดาว เมื่อกี้จะไปฆ่า ลิเลียแต่ไป เจอพอดีแล้วแวนหลอยป้อมสบายเลยนะแต่ว่าโทษที support ฟังเราเห็นก่อน แวนแกโดนไหมเพิ่งเคยเห็นไหมเพิ่งเคยเห็นแวนเอาสปินมานึกว่าเป็นแวนจาก flicker สิ ว่าไปเขาไม่ได้นะ carry เราก็เอาสปินมาเหมือนกัน เอา carry ยืนนิ่งทำไมเขามี fight กันทำไมไม่ไปช่วย carry น่าจะปิงแหละ โอ้โหให้อลิสกันบ้านคิดยังไงก่อน โอ้โหชิบหายแล้ว อลิสกันบ้านอลิสแรงนะแต่อลิสมันไม่ได้เคลียร์ creep ไว้ขนาดนั้นอะ เพื่อนรีบเกิดมากันดีไม่ไหวแล้วรีบเกิดมากันหน่อยหนูไม่ไหวแล้วรีบเกิดมาหน่อยอายาจะแตกอายาจะแตก ไม่แวนเสีย flicker เมื่อกี้ใครเสีย flicker วะน่าจะอายาแหละเพราะว่าแวนเอาสปินมา สปินแหละ มาช่วยกันเคลียร์หน่อยป้อมจะแตกหมดแล้วไม่ไหวแล้ว น้องไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปเอ้ยบูหาอยู่ในนี้แน่นอน เอ้ยไม่คิดว่าจะอยู่ในนี้คิดว่าจะเดินหนีไปมาเอาอายามีการลอกใช้เหรอ โอเคถือว่าเราก็จัดการ ตัวปัญหาออกไปได้ละ เดินบนมีไฟอีกแล้วโอ้โหแล้วแครี่สู้กับคิวกอดใครเห็นก็ว่าตาย มัน skill หนีอีกแล้วอ่ะโอ้ยฉีกับอารีน แล้วว่าฉีชนะชนะจริงด้วยแล้วคิวกอดจะหลอยป้อมบนจะไปเอา dark อ้าว เทลออกแล้วเทลดูชื่อเทลดิคริสเตียนตัวแม่ เอ๊ะคิวอยากได้คิวกอดอะแต่ว่าไม่เอาเผื่อมันซ้อน นั่นไงซ้อนจริงด้วยมีแวน โอเคให้คริสเตียนตัวแม่ตามเรามาช่วยเราตี buff นี่โอ้ย โอ้ย อีนี่ ไม่เอาดีกว่า ตามต้นไม้ของพ่อไปเดี๋ยวเขาพาเราไปฆ่าหรือเปล่าพาเราไปตาย โอ้ยอาญา มันน่าจะมาอยาก อุ้ยอะ skill หนีแล้วโอ้ยแต่ก็ไม่รอด โอ้ที่คิวกดบอกว่า คิวกดฉันมาทำอะไรที่นี่ เอาคิวกดหนีไปได้แล้วคิดเตต้นแม่ตามมาเร็ว เลนล่างแวนจะหลอยป้อมล่างอยู่แล้ว ชี้ฟักกันด้วย อยากได้อะไรนะ พาเราดิ โอ้ยถ่ายเอา skill กูอีกละ แวนน่าจะไม่รอดเอาเอ้ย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 เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้โอ้โหแล้วอย่างเงี้ยแวนก็รอดชัวร์โอ้โหนี่กูโคตรแรงอ่ะ โอ้โหเลยนึกว่า นี่เราตีธรรมดาแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแวนแบบเมื่อกี้แบบชะล่าใจแล้วไงยืนนิ่งๆอ่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆเพิ่มโลให้แทงเราด้วยตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะตอนนี้คือเทลกลับมาแล้วใช่ แผนของเราก็คือให้นาตาย่ากับเทลไปล่อให้เทลแบบพยายามจะจบป้อมเขาแล้วเราก็เอา dark แล้วเขาก็จะต้องเสียเวลากับเทล หรือไม่เทลก็จะจบบ้านได้เลยเพราะว่ามีแค่อายากัน ได้ dark แล้วเอาปล่อยล่างต้องปล่อยล่างอยู่แล้วเพราะว่า ล่างป้อมจะแตกแล้ว ปล่อย มาเอาบูแป๊บนึงเอ้ยไม่เอาดีกว่าไปช่วยเพื่อนก่อนอเลนมึงมา เรียบร้อยแตก ไม่ได้คิวอีกละ ไม่ได้คิว มาทำเลนก่อนให้ dark เดินสบายสบาย หรือไม่แล้วก็จะจบป้อมนี้ไปเลยละกันไม่ต้องรอ dark ละ ตีป้อมไปตีป้อมไป เอ้ยป้อมนี้แตกนะโอเคแตกหมดแล้วแวนอุ้ยลิเลียแตกโอ้โหแรงเกิน แต่แวนไม่แตกอะเอาแวนดีกว่าโอเค เราก็ชนะครับผม ชนะแบบสบายแต่อันนี้ไม่ใช่แรงนะอันนี้หมดธรรมดา ทุกคนมาดูสกอร์ก่อนจบละกันเนาะครั้งนี้ตายแค่ครั้งเดียวเองถ้าเราไม่พลาดไปเจอคิวก่อนนะ เราก็คงไม่ตายสักครั้งอ่ะโอ้ไม่น่าเลย มาดูสกอร์ก่อนจบค่ะทุกคน อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลิปนะอันนี้แค่อยากดูเฉยว่าสกอร์เราเป็นไงบ้างก่อนจบ เราขอ M เหอะเออเงี้ยเราขอ M เหอะ ไม่ต้องมาของพ่อได้ M เราก็ได้ M อ่ะโอ้ยได้ M support เอ้ากูที่ support กูปา เอ้ยได้อยู่ตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยไม่เธอมาแย่ง kill ฉันและแถมเธอก็แย่ง MVP ฉันไปด้วย ไหนดูดิเห็นไหม damage เราเยอะเกินไป